กว่า 132 ปี ปราการหน้าด่านของสยามต้องเผชิญภัยจากอำนาจอาณานิคม พระปรีชาญาณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า แม้สยามจะเล็ก แต่ไม่เคยยอมจำนน
จารึก ที่โลกต้องจดจำ ความเพียรหนึ่งคนนำลุกขึ้นสู้
ไม่มีดาบเกราะไหนติดตัว
ก็ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของหนึ่งสถานที่ที่แบบว่ายังมีความน่าสนใจ ใครไม่เคยเห็นปืนใหญ่ ปืนใหญ่ที่ยังสามารถยิงได้จริงด้วยนะ แล้วพอได้รู้ว่าต้องมาแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับการ ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ยิ่งเป็นเกียรติเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าเราเองก็นับถือพระองค์ท่านที่ทรงทำเพื่อประเทศชาติมานานับประการ
ตั้งแต่ตาลได้บทมาเราได้แต่อ่านมาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งใหญ่จังเลยอะแล้วพอได้ไปทำงานจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าโหทุกคนทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลังทุกคนแบบตั้งใจมากๆไม่ว่าจะเป็นการร้องการเล่นหรือแม้กระทั่งการแสดงแสงสีเสียงซึ่งตาลมีความรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะถ้าใครได้มาชม
ปราการพระจุล จารึกคุณมหาราช
ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องนี้นะครับ คืออยากให้ผู้ใหญ่ทุกท่านพาเด็กๆ ตั้งแต่จะเป็นลูกหรือหลานหรือน้องๆ มาชมก็ได้ครับ เรื่องราวสำคัญมีอีกเยอะให้เราค้นหาในประวัติศาสตร์ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้สึกไปกับพวกเราได้
มาชมกันเยอะๆนะคะ ปราการพระจุลจารึกคุณมหาราช รศ112 The Musical ทำการแสดงนะคะตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ณ ป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการนะคะ และที่สำคัญงานนี้ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ น้ำตาลรออยู่นะคะ มากันเยอะๆนะคะ
จารึกคุณมหารา
รัตนโกสินทร์
ช
112
ปราการ